เขาว่ากันว่าฟังก์ชันของเสื้อนี้นะครับ สามารถกัน UV ได้นะครับ ซักแล้วไม่ต้องรีดนะครับ ดูดีๆ มันจะมีลวดลายนะครับ เป็นลวดลาย Paisley นะครับลดเป็น 500 500 900เอ้ยไม่ใช่ 590 บาทนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ครับเราอยู่ที่สนามช้างอารีน่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับถามว่าเราจะมาทำอะไรนะครับ เราจะมาซื้อเสื้อ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลใหม่นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะไม่ได้ซื้อแบบธรรมดาเราซื้อแบบ drive thru นะครับแล้วก็สังเกตได้นะครับมาถึงแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะซื้อยังไงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับการที่ซื้อเสื้อ เพราะว่ามันก็ ไม่รู้มันจะซื้อยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ โอเคนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอันนี้เป็นฉีดวัคซีนนะครับ ไม่ใช่แบบซื้อเสื้อแบบ drive thru นะครับ เป็นการฉีดวัคซีนนะครับ ก็คนเยอะพอสมควรเลยเนาะเยอะมากเลยสาเหตุนี้นะครับผมก็เลยเลือกเป็นซื้อเสื้อแบบ drive thru นะครับเพราะว่า กลัวติดโควิดเสี่ยงมากนะครับที่จะไปซื้อแบบที่มันแบบปกติซื้อในช็อปนะครับ ก็เลยจะซื้อแบบ drive thru นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เกือบถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มันก็จะมี 3 ขั้นตอนนั่นก็คือสั่งจ่ายแล้วก็รับนะครับ3ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งมาดูเหมือนกันนะครับเพิ่งสังเกตได้ว่ามันจะมีสั่งจ่ายรับง่ายๆเลยนะครับ ดูเหมือนว่า มันจะใช้เวลาไม่เยอะมากแล้วนะครับ น่าจะสัก2 นาทีนะสั่งจ่ายรับ ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะครับ ถึงแล้วแหละนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อยู่ข้างหน้านะครับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันเลยนะก็ประมาณนี้เลยครับ มันดูเหมือนเป็นตู้เลยนะครับ ก็น่าจะไม่ได้ มันก็น่าจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากนะครับอ๋อตรงนี้นะครับมันเป็น ดูไซส์นะครับ มันจะเป็นแบบไซส์ประมาณนี้เลยเนาะ มีไซส์ JS ประมาณนี้ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S ไซส์ SS ไซส์ JS ก็มีนะครับมีเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวรอต่อคิวกันก่อน นี่เลยเนาะ รู้สึกว่ามีหลายไซส์มากเลยนะทั้ง JS JS นี่น่าจะเป็นของเด็กนะถ้ามันเป็น J นี่น่าจะเป็นของเด็กนะผมว่า Junior อะไรเงี้ย JS JXL SS S M L แล้วก็ XL แล้วก็ X 2XL 3XL แล้วก็มี 4XL 4XL น่าจะใหญ่สุดนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบคูณ 4XL อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวรอก่อนโอเคนะครับมาถึงแล้ว ซื้อเสื้อด้วยครับ เอาเป็นเสื้อครับ เอาเสื้อไซส์ L 3 ตัวครับ เอาไซส์ M 2ครับแล้วก็เอาไซส์ S 1ครับ แล้วก็เอาไซส์ JS ด้วยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ7 ตัว
4,130 บาทค่ะ
นี่ก็เป็นการชำระเงินนะครับเป็นการสแกน QR code นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ เอาแต่เสื้อออกนะครับไม่เอาตะกร้านะครับถ้าเอาตะกร้าไปเดี๋ยวไม่ได้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ นี่ครับได้มาทั้งหมด7 ตัว ก็ได้ประมาณนี้เลยนะ นะครับ อู้เร็วมากเลยเนาะ รู้สึกว่ามันจะเร็วมากเลยนะครับได้มา7 ตัวนี่เร็วมากเลยนะครับเตรียมให้แบบเสร็จสับเลยเนาะ ใช่นะครับแบบว่าสั่งปุ๊บได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ได้เสื้อมาแล้วนะครับตอนนี้น้องผมเนี่ยก็อยากใส่เสื้อแล้วนะครับกำลังรอใส่เสื้ออยู่เลย เดี๋ยวรีวิวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะแกะเสื้อออกมาเลยนะครับนี่ให้สติกเกอร์มาด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์ลายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสามารถเอาไปติดเสื้ออะไรเล่นอะไรได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันส่วนของเสื้อนะครับซึ่งเขาว่ากันว่าฟังก์ชันของเสื้อนี้นะครับก็ จะเป็นแบบว่าสามารถกัน UV ได้นะครับ แล้วก็ ซักแล้วไม่ต้องรีดนะครับประมาณนี้เนาะฟังก์ชันแล้วก็เขาก็ ดูผ่านๆเนี่ยมันก็ตอนแรกผมดูผ่านๆผมก็รู้สึกว่ามันเป็น เสื้อฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูดีๆมันจะมีลวดลายนะครับเป็นลวดลาย Paisley นะครับซึ่งหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือลูกน้ำนะครับลายลูกน้ำประมาณนี้เลยเนาะ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามาทาบกับน้องผมนะครับบายบาย ยืนขึ้น โอเคทาบ บายหันไปหน้ากล้อง ประมาณนี้เลยนะครับ ว่าโอเคเลยนะพอดีเลยนะครับได้อยู่ ประมาณนี้เลย พอดีเลยนะครับอันนี้เป็นเสื้อของน้องผมนะเดี๋ยวซักแล้วค่อยใส่นะครับเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ได้ซักเพิ่งซื้อมาใหม่เนาะ แล้วก็ราคาด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือราคา ไหนป้ายราคา เข้าไปในเสื้อแล้ว โอเคนะครับนี่คือป้ายราคานะครับ ก็คือป้ายราคาเนี่ย เป็น690 บาทนะครับแล้วก็เป็นเสื้อฤดูกาล 2021 นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาลดเป็น500 900เอ้ยไม่ใช่590 บาทนะครับลดไป100กว่าบาท นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่ามาซื้อที่แบบ drive thru เนี่ยจะได้ลดไป100 กว่าบาท ครับ แล้วก็ซื้อซึ่งมันซื้อได้เร็ว แล้วก็สบายนะครับไม่ต้องลงจากรถนะครับไม่ต้องลงจากรถไปถึง3ขั้นตอนซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับปลอดภัยจากโควิดด้วยไม่ต้องไปซื้อแบบในช็อปเนาะแล้วก็แถมได้ลดราคา ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะมันเป็นอะไรที่มันช่างดีอย่างนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาซื้อที่นี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ